วันนี้มาพบกับคุณครูอีกนะคะ อ่าครูแอลในวิชาสังคมค่ะลูก วันก่อนคุณครูก็ได้สอนไปแล้ว ในเรื่องนี้ นี่เป็นรอบที่สามถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เพราะบางคนก็ยังไม่ได้ทำเลยในแบบฝึกหัดยังไม่เข้าใจนะลูกนะ เราก็มาเรียนกันใหม่ คุณครูก็ไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะคะ อ่า ไปดูนะคะ เรื่องที่คุณครูจะทบทวนให้ลูกในวันนี้ก็คือ วันสำคัญและวันหยุดราชการของไทย โอเคนะลูกนะ ใครที่ยังไม่ได้เรียนออนไลน์ ไม่ได้ทำแบบฝึกหัดของ on hand หรือ on demand อะไรต่างๆ ลูกก็ดูในคลิปแล้วลูกไปทำได้นะลูกนะ บางคนทำแล้วคุณครูตรวจแล้วที่เอามาส่งก็มี บางคนก็ทำย้อนหลังเอา โอเคนะลูกนะ อ่า ไปค่ะ อ่า วันสำคัญของเรา ก็คือวันที่มีเหตุการณ์ต่างๆ อ่า ลูกมาดู ลูกมาดูคลิปนี้ก่อน ลูกมาดูตรงนี้ก่อน เนี่ย วันสำคัญก็คือวันที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ในวันนั้นๆ โดยให้เราไปทำกิจกรรมสำคัญ ในวันหยุด ในวันสำคัญนั้นๆ นะลูกนะ อ่า มาดูต่อลูก อ่า คุณครูกลับไปข้างหน้านะคะ อ่า วันสำคัญจะแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท ลูกดูนะคะ มีสีชมพู สีฟ้า สีส้ม อ่า สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อนที่ลูกเห็นนะคะ จะแบ่งออกได้เป็นสามประเภท วันนี้ในคาบนี้ ในคลิปนี้ คุณครูเอาแค่ประเภทเดียวนะคะ ก็คือวันสำคัญเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ นี่ทบทวนให้แก่นักเรียน คุณครูเริ่มคลิปเดียวเท่านั้นนะลูกนะ แล้วก็ประเภทเดียวด้วย อ่า ลูกดูนะคะ อ่า อันที่หนึ่ง วันหยุดราชการ วันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ บางคนเรียนไปสองครั้งแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สาม ลูกก็จำได้แล้ว บางคนไม่ได้เข้าเรียนเลย ลูกก็ดูคลิปนี้นะลูกนะ อันที่หนึ่ง วันที่หกเมษายนของทุกปี เป็นวันจักรี วันที่รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกขึ้นครองราชย์ อ่า หกเมษายน อ่า ลูกดูนี่มีรูปของรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกด้วย นี่นี่รูปนะคะ อ่า ไปดูวันที่สอง วันรัฐธรรมนูญ อ่า ลูกไปดู วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ สิบธันวาคม เป็นวันที่รัชกาลที่เจ็ด คุณครูวงเล็บว่ารัชกาลที่เจ็ด พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราพระราชทาน รัฐธรรมนูญฉบับแรกให้แก่ประเทศไทย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคค่ะ อ่ะ มีรูปประเทศไทย อ่า ลูกมาดูอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สัญลักษณ์ของระบบการปกครองประชาธิปไตย นี่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะลูกนะ บางคนลูกเคยไป บางคนไม่เคย อ่า ใครอยากเห็นให้ผู้ปกครองพาไปได้นะลูกนะ อ่า มาดูต่อไป วันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคล เป็นวันประกอบพิธีฉลองในวันบรมราชาภิเษก ตอนนี้ของรัชกาลที่สิบของเราตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมของทุกปีนะคะ อ่า ไปดูต่อ วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะลูกนะ วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันพ่อ วันชาติ และก็วันดินโลก ห้าธันวาคมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงแห่งแผ่นดินของเรานั่นเอง อ่า ลูกดูดอกไม้ข้างบน ดอกไม้ประจำวันพ่อดอกพุทธรักษา สีเหลือง อ่า คุณครูใช้ขอบข้างบนคือสีเหลืองนะคะ ดอกพุทธรักษามีสีอื่นก็มี มีหลายสีนะลูกนะ เช่นสีชมพู สีแดง ก็ใช่ ก็เรียกว่าสีโอรส อ่า สีโอรส สีแดงแกมชมพูอะไรแบบเนี้ย ก็ใช่ แต่เราใช้สีเหลืองเป็นสีสัญลักษณ์ อ่า ไปดูดู อ่า นี่รูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า อ่า วันต่อไป วันแม่ใช่ไหมลูก สิบสอง สิงหาคมของทุกปี วันแม่ของราชินีพันปีหลวงของเรานั่นเองนะคะ ดอกไม้ประจำวันแม่ดอกอะไร ดอกมะลิ ดอกมะลินะลูกนะ สีขาว อ่า วันต่อไปลูก อ่า นี่คือรูปของราชินีพันปีหลวงของเรานั่นเอง พระราชชนนีพันปีหลวง อืม ยี่สิบแปด กรกฎาคมของเดือนนี้แหละ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบนะคะ รัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันของเราก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นวันเกิดของรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะลูกนะ อ่าลูกดู อ่านี่คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะคะ อ่า อีกวันหนึ่ง เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ ห้า อ่า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า วันปิยมหาราช อ่า นี่รูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า อ่า อ่าลูกดู ทั้งหมดนี้ นี่คือวันสำคัญและวันหยุดราชการ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ อ่ะ คุณคุณลืมไปยังอีกวันหนึ่ง ในนี้อาจจะไม่มีในพอยต์นี้ในคลิปนี้อาจจะไม่มีลูก ก็คือ วันสำคัญของพระนางเจ้าสุทิดา ราชินีองค์ปัจจุบันของชาวไทย ก็คือ สาม มิถุนายนนะลูกนะ สาม มิถุนายน สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ที่กล่าวมานี้ บางคนรู้แล้ว บางคนจำได้เลย บางคนยังไม่รู้เพราะลูกไม่ได้เข้าเรียนเลย ลูกก็ดูในคลิปนี้ ในคาบนี้ในคลิปนี้คุณครูใช้เฉพาะ วันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวลูกจะเจอกับครูวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนา ในคลิปที่สองนะคะ คุณครูเอาแค่สั้นๆให้ลูกแค่จำได้ ถ้าคุณครูไปหมดมันยาว พอจบสามประเภทแล้วเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดกัน เข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าลูกเข้าใจให้ลูกดูในแบบฝึกหัดของลูกควบคู่ไปด้วยในแบบฝึกหัดของสังคมนะคะ อ่า ลูกดูคลิปคุณครู แล้วลูกก็ไปดูในแบบฝึกหัดหนังสือลูกด้วย แล้วลูกก็จะทำได้ คลิปนี้ครูแอลหวังว่าลูกคงจะดูแล้วลูกแอลลูกไปดูในแบบฝึกหัด แล้วทำควบคู่ไปนะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไปที่ครูแอลจะลงในประเภทที่สอง โอเคนะคะ อ่า คลิปนี้สวัสดีค่ะ